สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับพบกันอีกแล้วนะครับกับพรรธน์พล คนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยครับคลิปนี้ผมอยู่ที่ อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเป็นคลิปอีกหนึ่งคลิปที่หลังจากที่กลับมาจากสปปลาวแล้วก็มารีวิวรถไถมือสองให้กับ เอฟ ซี ที่รอชมนะฮะตอนที่ผมอยู่ทางสปปลาวก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านที่ชมคลิปเก่าของผมแล้วโทรไปสอบถามผมที่อยู่สปปลาวนะฮะก็ช่วงนั้นผมก็อยู่สปปลาวก็เลยไม่สามารถที่จะแนะนำ ที่ไหนได้นะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ไปเห็นกับตาตัวเองวันนี้ผมมาเห็นแล้วนะครับก็แนะนำนะครับที่นี่คือ อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ถ้าท่านใดที่สนใจก็โทรศัพท์สอบถามได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ในคลิปเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูรายละเอียดแต่ละคันแต่ละคันแต่ละปีราคาเท่าไหร่อะไรอย่างไรนะครับเดี๋ยว ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับทุกคนไปกันเลยครับ ไมล์หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปดชั่วโมง ครับวันนี้ คลิปนี้จะพามาดู รถไถรุ่นเล็กๆนะฮะเล็กๆเล็กๆมาหน่อยแล้วก็ ขึ้นมานิดๆหนึ่งนะฮะมีสามคันวันนี้ก็เดี๋ยวจะเริ่มต้นที่ สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ตัวนี้นะครับทุกคน สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ตัวนี้เป็นปีห้าเจ็ดนะครับ รถปีห้าเจ็ด มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ มีใบด้านหน้านะครับแล้วก็มี ผาหลัง เป็น ผานนี้เป็นผาน C นะครับ ผาน C ผาน ซี เอ็ม ที นะฮะ ผานหกผาน C หกคูณยี่สิบสอง ยี่สิบสองหรือยี่สิบสี่นะ เดี๋ยวดู serial กัน อ๋อ น่าเป็นน่าจะเป็นยี่สิบสี่ครับทุกคน นะครับ ยี่สิบสี่ฮะ ยี่สิบสี่คูณหกนะครับ มาดู ข้างหลังกันบ้างก็ เครื่องนี้ตัวเครื่องนี้ก็เช็คเรียบร้อยแล้วครับก็มีการ แกะมาบ้างนิดก็แกะซ่อมซ่อมแซมแล้วครับ ผ่าแล้วนะฮะบอกตรงๆว่าผ่าแล้ว เพื่อเช็คนะครับ รถระดับนี้แล้วมันก็ต้องมีการเอ่อตามสภาพนะครับทุกคน ไมล์ ไมล์นี่สองพันสองนะครับไมล์สองพันสอง โฟเกียร์ดี โฟร์ ดี นะครับคันนี้ คันนี้เปิดอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ อุปกรณ์สองชิ้นเปิดอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเป็นรุ่น เอส พี นะครับคันนี้ นะครับรุ่น เอส พี มาดูรองลงมาเป็นสามสิบหก ดี ที นะครับตัวนี้ อุปกรณ์สองชิ้นเหมือนกันนะครับ อุปกรณ์สองชิ้นเหมือนกัน ดูไมล์ไมล์เท่าไหร่ไมล์ ไมล์เก้าร้อยหน้าไมล์น่าจะขาด นะไมล์น่าจะขาด มีอุปกรณ์สองชิ้น คันด้านหน้าตราช้างนะครับ ยางนี้ก็ถือว่า เอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งหน้าทั้งยางหน้าและยางหลัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แหละนะครับทุกคน หลังคาก็ถือว่า อ่าหลังคานี้ หลังคาเดิมๆนะ หลังคาเดิมๆผานนี่เป็นผานตราช้างนะครับ ยี่สิบสอง ดี เอส สองสองหก อี นะครับ ผานหกเหมือนกัน มาดูข้างหลังกันบ้างข้างหลังนี่ก็ รู้สึกว่าจะ เราน็อตน็อตนี่น่าจะระเบิดแล้วนะฮะ น่าจะระเบิดแล้วหรือยังไง น่าจะระเบิดแล้วนะครับเพราะว่ารถคันนี้รู้สึกว่าจะเป็น ปี ปีห้าห้าเลยครับประมาณปีห้าห้านะครับ ผมถามเมื่อสักครู่นี้นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ สองชิ้นนะครับราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น บาทนะครับ สองแสนหกหมื่น บาทนะครับคันนี้ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที นะครับ มาดูอีกหนึ่งคันเจ้าคันนี้ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็นสี่สิบนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด คันนี้อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทอุปกรณ์ ก็มีสองชิ้นนะครับเป็นผานห้า ตราช้างผานห้านะครับสองสองห้านะยี่สิบสองนะหน้าจิบอ่าผานหน้ายี่สิบสอง ห้าใบนะครับ ข้างหลังนี่ก็เดิมๆนะครับยังไม่ผ่าเพราะว่ารถอันนี้รู้สึกจะเป็นปีหกสองนะครับรถคันนี้เป็นปีหกสองระบบไฟยังเดิมๆอยู่เลย นะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลง หลังคาก็หลังคาใหม่อยู่เลยนะครับ คันนี้จริงๆแล้วเคยมีคนมัดจำมาทีหนึ่งแล้วนะครับ มัดจำไว้แล้วทีนี้เขาก็ ไปเช็คเครดิต ปรากฏว่า เครดิตไม่ผ่านก็เลย ก็เลยไม่ได้เอาไปนะครับคันนี้ ถ้าใครกำลังมองหา สี่ศูนย์หนึ่งแปด ราคาพอจับต้องได้ก็คันนี้นะครับทุกคน ถ้าชมคลิปนี้แล้วนะครับ สนใจก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า เก้า เก้า ห้า สี่ เก้า แปด นะครับ หรืออยากเจอรุ่นใหญ่ เอ็ม หกสิบ มีอยู่เหลือหนึ่งคันนะครับ แล้วก็มี เอ็ม เจ็ดสิบ อีกสองคันนะครับ ที่นี่มีรถอยู่หลายคันนะครับ ถ้าสนใจรุ่นไหนมี แอล สามสิบสี่ ก็มีนะครับ แอล สามสิบสี่ ก็มีอยู่ในร้านนะครับ ผมไม่ได้รีวิว อ่ะถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ